ชื่อในวงการ Facebook ก็คือเชฟน้อยครับ ตั้งเองครับ <laughs> พิสุทธิ์ศรีสะอ้านนะครับ ชื่อเล่นชื่อน้อยครับ คือหนึ่งเป็นคนชอบทำอาหาร เริ่มสัมผัสการทำอาหารจากพี่ชาย เราก็ไปดูแกทำแกก็สอนวิธีการทำอาหารง่ายๆทำอาหารไทยง่ายๆทำกินอะไรเงี้ยเราก็ทำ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 เราก็เริ่ม มันก็สนุกดีแฮะ สนุกที่ได้ไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือตลาด เราได้เลือกว่าเราจะทำเมนูอะไร เราต้องซื้ออะไร เราอยากทดลองทำสูตรอาหารใหม่สำหรับเมนูนั้น เราต้องซื้ออะไรเพิ่มเติม เปลี่ยนวัตถุดิบอะไร แต่ก่อนเนี่ยจะจัดงานปีใหม่ตลอดที่บ้าน ซึ่งเคยรับคนสูงสุดเนี่ยประมาณ 50 คน แล้วเป็นคนทำอาหารคนเดียว ก็ถือเป็นเรื่องความภูมิใจจนทุกวันนี้แล้ว <laughs> ก็ทุกครั้งที่ทำอาหารก็มีความสุข อายุไม่ใช่อุปสรรคที่จะเริ่มต้น มีอายุเนี่ยมันจะได้เปรียบนิดนึง เพราะว่าเราจะเริ่มใจเย็นทำอะไรก็ได้ แต่ต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ด้วยความที่ว่าหนึ่งต้องการที่จะมีความรู้ในการทำอาหารให้เป็นระบบ ตัดสินใจไปเรียนทำอาหารที่สถาบันกอร์ดองเบลอของฝรั่งเศส เขามาเปิดที่เมืองไทยที่โรงแรมดุสิต จบออกมาก็โอเคเรารู้แล้ว ก็เอากลับมาทำให้ครอบครัวทาน การทำอาหารที่ดีเนี่ยมันจะใช้เวลา เวลาคุณทำมาให้คนในครอบครัวหรือให้ใครก็แล้วแต่ทาน คุณเห็นเขาทานหมดไม่เหลือ เกลี้ยง ไม่ต้องพูด แต่ว่าคือเราดูเราเห็นเรารู้ว่าเขาปลื้มเขาชอบเขาอร่อยเขาคือมันจะบอกเอง
มีความสุขใช่ไหมครับมีความสุข